นับจากนี้ไปเธอสองคนนี้เป็นน้องสาวของนายนะ
หวัดดี ฉันชื่อออนนะ สวัสดีค่ะ Kanon ค่ะ
เธอสองคนที่แนะนำตัวอยู่นี่นั้นเป็นลูกสาวแฝดของภรรยาที่พ่อแต่งงานใหม่ด้วย ดูเหมือนว่านับจากนี้ไปเธอสองคน จะกลายมาเป็นคนในครอบครัวของผมคาเซโอะไดกิคนนี้นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ถึงจะเรียนอยู่ชั้นเดียวกันแต่ว่าด้วยที่ผมเกิดก่อนพวกเธอทั้งสองคนนั้นจึงได้นับเป็นน้องสาวของผม ส่วนเรื่องนิสัยนั้นดูเหมือนว่าแฝดคนโตชิออนนั้นจะเป็นคนร่าเริงแต่ในทางกลับกันแฝดคนเล็ก Kanon นั้นจะดูเก็บตัวหน่อยนะถึงน่าจะเหมือนกันแต่ผมคนละทรงแบบนี้ก็คงพอจะดูออกแหละว่าใครเป็นใคร
จากนี้ก็ฝากตัวด้วยนะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ทั้งคู่ก็ดูเหมือนจะเป็นเด็กดีที่ผมน่าจะสนิทด้วยได้นะแต่ว่า ไม่ไหวไม่ไหวไม่น่าปั่นเกมถึงดึกเลยผมที่จะไปเข้าห้องน้ำโดยไม่คิดอะไรมากนั้นก็ได้เจอกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้น เอ๋ ตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าใครอยู่ในห้องน้ำหรอกนะแต่ว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้าผมนั้นมันทำให้ผมต้องเปลี่ยนความคิดและตาสว่างทันที
เอ๋
เอิ่ม จบแล้วงานนี้
ไม่อยากเชื่อเลยนะเนี่ย นายนี่มันขยะสังคมจริงๆ
เฮ้ย
แต่แต่ว่ามันอาจจะเป็นแค่เรื่องบังเอิญก็ได้นะจ๊ะ ถ้าปกติก็คงจะเชื่ออยู่ดอกนะ แต่ว่าพวกฉันน่ะแขวนป้ายไว้ที่หน้าประตูห้องน้ำแล้วอะเพราะฉะนั้นจะมาบอกว่าเปิดประตูเข้ามาโดยไม่สังเกตป้ายที่แขวนไว้เนี่ยมันไม่น่าเชื่อถือหรอกนะ
กำลังอาบน้ำสินะ
<laughs> อ้าว มีอะไรจะแก้ตัวไหมล่ะคะคุณคนโรคจิต
คือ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 อย่างนี้นะแบบไม่ได้เห็นจริงๆนะ
ยังไม่ยอมรับอีกเหรอ นายนี่มันแย่ที่สุดเลยอะ นนี่ทั้งสองคนพูดเกินไปแล้วนะ โดนเห็นตอนกำลังถอดเสื้อผ้าอยู่นะคะ จะไม่ให้โกรธมันก็ ก็ตามนั้นแหละ ฉันอยู่กับคนโรคจิตแบบนี้ไม่ได้หรอกนะ ไปกันเถอะค่ะนอน ฉันเองก็คิดเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวสิกลับมาก่อนนะทั้งสองคน
ทั้งสองคนได้เมินคำพูดของแม่แล้วก็เดินออกไปจากห้อง
ขอขอโทษนะจ๊ะไดกิ
ไม่หรอกครับ ผมตั้งหากแหละที่ต้องขอโทษ เออไม่ได้ตั้งใจจริงๆใช่ไหมไอ้ลูกชายอืม สิ่งที่ลูกทำได้ ก็คงจะมีการไปขอโทษจนกว่าอีกฝ่ายจะให้อภัยก็เท่านั้นแหละ ก็อย่างที่ป้าพูด ก็ต้องขอโทษจนกว่าอีกฝ่ายจะยอมให้อภัยเท่านั้นแหละนะแต่ว่านี่ชิออนคือแบบว่า
โทษทีนะ แต่พอดีว่ากำลังยุ่งอยู่นะคุณโรคจิต แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ช่วยไปไกลๆหน่อยจะดีมากเลย บ๊ายบาย
เธอกลับไล่ผมออกไปด้วยรอยยิ้มนี่ Kanon ขอคุยอะไร
กล้ามากเลยนะคะที่จะมาคุยกับฉันน่ะ ถ้าจะให้ดีก็ช่วยอย่ามาคุยจะได้ไหมคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
สายตาอันเย็นยะเยือกของ Kanon นั้นได้ถูกจ้องมาที่ผมมันแทบจะทำให้หัวใจของผมแตกสลาย
ไม่คืบหน้าเลยสินะ
ครับ
อืม ทั้งๆที่เมื่อก่อนก็เคยสนิทกันแท้ๆ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้พวกเธอทั้งสามคนกลับไปสนิทนะจ๊ะ
เอ๊ะเมื่อก่อนนี่ผมเคยรู้จักกับพวกเธอสองคนมาก่อนอย่างนั้นเหรอครับ
จำไม่ได้หรอกเหรอ ทั้งสามคนก็เปลี่ยนไปเยอะนะ จำไม่ได้ก็ไม่แปลกหรอก ดูเหมือนว่าพวกเธอสองคนก็ยังจะไม่รู้ตัวเหมือนกันละสิท่า
หืม
แม่คิดไอเดียอะไรออกแล้วล่ะจ้า
ค่ะครับ
แม่จะทำให้ทั้งสามคนกลับมาคืนดีกันให้ได้ คอยดู
ถึงจะตนิดใจกับความมั่นใจแปลกๆของคุณแม่อยู่แต่ผมก็เดาไม่ออกเลยว่าเธอกำลังมีแผนอะไรไว้ในใจอยู่วันถัดมา
แม่คะ มีอะไรเหรอคะ ทำไมถึงเรียกพวกเรามาเหรอคะ เอาหน้าเอาหน้านั่งก่อนนะจ๊ะเด็กๆ
เสียงที่ได้ยินมาจากประตูที่เปิดออกนั้นก็เป็นเสียงของคุณแม่ที่ดูดีใจแปลกๆกับน้องสาวสองคนที่กำลังมึนงงอยู่ว่าทำไมถึงถูกเรียกอยู่
ไดกิจ้าเข้ามาเลยเดเดี๋ยวนะคะแม่ ใจเย็นๆ แล้วก็มองให้ดีทั้งสองคน มาสิเร็วๆเข้า
มันจะ work จริงๆหรือเปล่าเนี่ยขอโทษที่ให้รอครับ
เอ๊ะนนี่มันหมายความว่ายังไงอะอย่าบอกนะว่าพี่ชายของพวกเรา
reaction นี้มันอย่างที่คุณแม่บอกไม่ผิดเลยสินะ
<laughs> แต่ละคนเปลี่ยนไปเยอะมากจนจำกันไม่ได้นะสิจ๊ะ แล้วก็อย่างที่พวกเธอคิด ไดกิก็คือคนที่พวกเธอน่ะชอบเล่นด้วยกันตอนเด็กๆไงล่ะจ๊ะ ไดจังไงล่ะ
ใช่แล้วดูเหมือนว่าพวกเราสามคนเคยเล่นด้วยกันตอนเด็กๆอยู่บ่อยๆนะแต่ตอนนั้นผมก็เด็กเกินกว่าจะจำอะไรได้ถ้าพอจะจำได้ก็คงเป็นเรื่องที่เคยเล่นกับเด็กผู้หญิงสองคนแหละนะแน่นอนว่าทั้งชื่อและหน้าก็จำไม่ได้นึกไม่ถึงเลยนะว่าเด็กผู้หญิงสองคนนั้นจะเป็นชิออนกับ Kanon นะ
ใช่ใช่ไดจังจริงเหรอ นนี่ถ้าหลอกกันอีกฉันไม่ยอมนะ
เอออืมใช่แล้วล่ะเอิ่มยังไงก็ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะทั้งสองคน นะ
อะไรกัน ไดจังนี่เอง ไม่ได้เจอกันนานเลยนะจ๊ะ เดเดี๋ยวสิคะพี่จู่ๆไปกอดอะไรเขาแบบนั้นล่ะคะ เอ้า ก็แบบตอนเด็กๆสารภาพรักกันไว้นี่นาได้มาเจอกันอีกแบบนี้มันต้องเป็นชะตาลิขิตแน่ เพราะฉะนั้น มีเรื่องแบบนั้นที่ไหนกันคะ คนที่สารภาพรักคือฉันต่างหากนะคะช่วยอย่าแต่งเรื่องแบบนั้นได้ไหมอะเดี๋ยวเดี๋ยวเธอนั่นแหละมาพูดอะไรมั่วซั่วแบบนี้ได้ยังไงอะคนที่สารภาพรักคือฉันต่างหากย่าฉันต่างหาก ฉันต่างหาก
นี่มัน ทำไมถึงจู่ๆทั้งสองคนพยายามจะแย่งผมขึ้นมาล่ะ แล้วแบบทางนี้ ก็ไม่ได้เคยสัญญาอะไรแบบนั้นกับใครสักคนเลยนะ
ไปได้ดีเลยนะเนี่ย
ในระหว่างที่ผมกำลังกระวนกระวายอยู่นั้นผมก็ได้ยินเสียงคุณแม่พูดอะไรออกมาแต่ว่าด้วยสถานการณ์แบบนี้ ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันจะตอบเธอยังไงดีหลังจากนั้นทั้งสองคนก็ทะเลาะกันแบบนั้นไปอีกหนึ่งชั่วโมง หืม ความนุ่มนวลนี่มันอะไรกันนะ
ฮึจ้าฮึจ้า
เเดี๋ยวนี่เธอ
ชื่อทำตัวเป็นเด็กดีแล้วเงียบซะนะถ้าเสียงนายขึ้นมาเดี๋ยว Kanon ก็รู้ตัวหรอก
ชิออนเธอมาทำอะไรตรงนี้ล่ะ
<laughs> พอดีคิดว่าอยากนอนกับไดจังนะ
คิดอะไรของเธออยู่นะไม่ได้หรอกนะ
ทำไมล่ะ
จะบอกยังไงดีล่ะก็แบบท่าทีของพวกเธอนั่นแหละเป็นกระทันหันเกินไปแล้วนะไม่ใช่ว่าโกรธผมอยู่หรอกเหรอ
ก็นะแต่นายน่ะเป็นคนพิเศษสำหรับฉันนี่นะ แล้วก็ที่ฉันโกรธเพราะว่าเรือนร่างนี้มีไว้สำหรับไดจังเท่านั้นน่ะจะให้คนอื่นมาเห็นฉันเข้าซะก่อนได้ยังไงอ่ะฉันยอมให้ใครมาเห็นเรือนร่างของฉันก่อนไดจังไม่ได้หรอกนะ
ก็พอเข้าใจอยู่หรอกมั้งนะ ถึงผมจะผิดไปจริงๆแต่อีกฝ่ายก็มีเหตุผลแบบนี้มันเกินไปนะ ถ้านั้น Kanon เองก็
ก็นะไม่ต่างกันหรอกคนที่สุภาพเรียบร้อยอย่าง Kanon คงไม่อยากให้ใครนอกจากไดจังมาเห็นตอนเปลี่ยนเสื้อผ้าหรอกนะ
ถ้างั้นเพราะว่าผมคือไดจังก็เลยยกโทษให้อย่างนั้นเหรอ
ก็อย่างนั้นแหละแต่ว่าทั้งที่ฉันอยู่ตรงนี้แต่กลับมาคุยเรื่องผู้หญิงคนอื่นเนี่ยอยากโดนรุกหรือไงจ๊ะ
รุกแต่สภาพนี้ดูยังไงก็
แผนแตกแล้วเหรอ
แผนแตก
<laughs> Kanon ก็เล็งนายไว้อยู่เหมือนกันน่ะเพราะฉะนั้นก่อนที่ Kanon จะทำอะไรฉันเปิดเกมรุกก่อนเลยละกันนะ
เอ่อตรงไปตรงมาดีจริงๆนะครับเนี่ย
บอกไปก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนหรอกนะยังไงซะนายก็เสร็จฉันเข้าให้เรียบร้อย
แถมยังมีความมั่นใจเต็มร้อยนี่อีก
เห็นแบบเนี้ยตอนอยู่โรงเรียนเก่าฉันดังมากเลยรู้ไหมผู้ชายมาสารภาพรักไม่เว้นวันแถมก็ได้จดหมายรักตั้งเยอะนายไม่คิดว่าตัวเองโชคดีเหรอที่ได้ผู้หญิงแบบนี้น่ะฮะ
เอิ่มมันก็ มันก็ถูกแหละก่อนที่ผมจะพูดได้จบประโยคประตูห้องก็ได้ถูกเปิดอย่างจัง
อย่างที่คิดเลยพี่ทำอะไรอยู่นะคะเนี่ย ค Kanon ทำไมเธอถึงได้ฉันสังหรณ์แปลกๆที่พี่ไม่อยู่ในห้องทำไมพี่ถึงได้มานอนกับไดจังแบบนี้ล่ะ
เอิ่ม คือว่านะ
ไดจังก็ด้วยมัวนั่งเขินอะไรเธออยู่น่ะ
เอ๋ ผมผิดอีกแล้วเหรอคราวนี้คนที่เสียหายคือผมนะแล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 ะก็ไม่ได้เขินอะไรสักหน่อยอ่ะ
ไดจังอ่ะไม่ต้องมาพูดเลยเอาเป็นว่าเธอออกห่างจากพี่หน่อยจะได้ไหมอ่ะไม่เอาด้วยหรอกไดจังก็อยากทำต่อใช่ไหมล่ะ
ช่วยอย่ารากผมเข้าไปเกี่ยวข้องจะได้ไหมครับถ้าเกิดตอบตกลงไป Kanon คงไม่ยอมแน่ๆแต่จริงๆก็ไม่ค่อยอยากปล่อยโอกาสทองนี้ไปหรอกนะ
โอ้ย
เสียดายจริงๆ
รีบออกไปได้แล้วนะ ไม่เอา
ดูเหมือนพวกเธอจะกลับมาทะเลาะกันอีกรอบจนได้เสียแล้ว
ไม่ไหวแล้วนะคะถ้าเจ้าอย่างนั้นแล้วก็
เอ๋ค Kanon
ถ้าเธอจะนอนกับพี่แล้วล่ะก็ฉันก็จะขอนอนด้วยเหมือนกันน่ะ
ไอไอเดียอะไรของเธอเนี่ย
อะไรคะโอเคกับชิออนแต่ไม่โอเคกับฉันอย่างนั้นเหรอคะ
ผมไม่เคยบอกโอเคกับชิออนเลยนะ
แต่ก็นอนด้วยกันอยู่ไม่ใช่เหรอคะ
ครับเอาไงดีล่ะงานนี้ Kanon โกรธแล้วน่ากลัวสุดๆเลยด้วยสิ แถมสถานการณ์ที่มีผู้หญิงนอนประกบข้างสองคนแบบนี้มันอันตราย
โอ้ยไม่เลวเลยนี่นาคิดไม่ถึงเลยนะเนี่ยว่าจะเข้ามานอนด้วยกันแบบนี้นะคะนอนที่ไหนขี้โกงจริงๆเลยอ่ะแต่ไหนๆก็อุตส่าห์ได้มานอนกับพี่ชายแบบนี้แล้วจะยอมให้ไปก่อนก็แล้วกันนะ เออ
อะ
เป็นอะไรเหรอคะพี่
มะไม่มีอะไรหรอก
อย่างนั้นเหรอคะ
ผมก็ได้ตีเนียนหัวเราะไปแต่ Kanon ที่ดูสงสัยอยู่นั้นก็ได้หลับตาลงและเธอก็เข้ามาซบไหล่ผมมันทำให้ผมตื่นเต้นเหมือนกันนะแต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งก็มีคนที่ทำให้ผมตื่นเต้นได้มากกว่านี้อยู่ ผมที่หันหน้าไปหาชิออนนั้นก็ต้องตกใจกับรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ของเธอ และด้วยสาเหตุอะไรบางอย่างเธอเองก็เข้ามาซบผมเหมือนกัน เดี๋ยวสิจะให้หลับในสถานการณ์แบบนี้มันเนี่ยนะเป็นไปไม่ได้หรอก หลังจากนั้นเป็นเวลาสามสิบนาทีผมก็ตื่นเต้นจนทำอะไรไม่ถูกเลย อ้าวไม่ใช่ว่าหลับไปแล้วเหรอ Kanon
พอมาคิดดูแล้วมันก็ไม่แฟร์เลยนะคะ
เอ๋
ฉันก็อยากได้เหมือนที่พี่ Kanon ได้เหมือนกันน่ะ
เหมือนกัน
ช่วยลูบหัวฉันหน่อยได้ไหมคะ
เอ๋
เชื่อเดี๋ยวชิออนก็ตื่นเอานะคะ
อะโทษทีแต่ว่านะผมเองก็ไม่เคยลูบหัวชิออนนะ
แต่เธอก็ลูบหัวพี่ไม่ใช่เหรอคะ เพราะฉะนั้นพี่ก็ต้องลูบหัวฉันบ้างสิคะ
เออเหตุผลอะไรเนี่ย ก็อยากจะแย้งกลับไปนะแต่ว่าสายตาของ Kanon ที่มองเงยขึ้นมาหาผมแล้วนั้นมันก็ทำให้มือของผมขยับไปลูบหัวเธอเองโดยอัตโนมัติซะแล้ว
<laughs>
อะอะไรกันเนี่ยเพราะว่าเธอดูดุดุเมื่อกี้พอเธอทำตัวน่ารักขึ้นมามันก็ดูน่ารักไปใหญ่เลย ผมก็ต้องยอมแพ้ให้กับความน่ารักของเธอแล้วลูบหัวเธอจนได้หลับไป
เฮ้ย
เช้าวันถัดมาผมก็ได้ถูกปลุกโดยแสงตะวันที่เล็ดลอดผ่านผ้าม่านมาเอ๊ะทำไมขยับไม่ได้ล่ะ
อืมรักนะไดจัง รักพี่นะคะ
ดะเดี๋ยวนี้มันยังไงอ๋อเมื่อวานเรานอนกับพวกเธอนี่นะก็งงอยู่สักพักนะแต่พอนึกเรื่องของเมื่อคืนออกก็สงบใจลงมาได้หน่อยแต่ว่า แบบนี้จะให้ผมไปโฟกัสที่ไหนดีล่ะ สมแล้วที่ทั้งคู่เป็นสาวสวยตอนนอนพวกเธอดูน่ารักมากเลยแถมเสื้อก็โดนถกขึ้นมาจนทำให้เห็นอะไรมากกว่าปกติด้วย
อืมไดจัง
เออ
อืม
อ้าวยังหลับอยู่เหรอเนี่ยถึงจะยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ถ้าปล่อยไว้แบบนี้อารมณ์ที่สะสมไว้มันก็ต้องระเบิดออกมาอย่างแน่นอนผมก็ได้ถอนหายใจที่ชิออนยังไม่ตื่นเพราะว่าถ้าเธอตื่นขึ้นมาคงจะกลายเป็นเรื่องใหญ่แน่ๆ หลังจากนั้นผมก็ได้ลุกออกมาจากเตียงโดยที่ไม่ปลุกทั้งสองคน
ไดจัง
หวัดดีชิออนมาล้างหน้าแปรงฟันเหรอ
อรุณสวัสดิ์ก็คิดว่าจะขอต่อจากนายแล้วนะ
อ่ะถ้างั้นก็ได้เลยผมเสร็จแล้วแหละหลบหน่อยนะ
คือว่าจะรอแป๊บหนึ่งได้ไหมอะ
ฮะ
แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วล่ะขอนะ
เธอก็อุตส่าห์ขอผมดีๆผมจึงปฏิเสธเธอไม่ลงแล้วผมก็ได้รอเธอล้างหน้าจนเสร็จ รู้สึกผิดนิดหน่อยที่นั่งดูผู้หญิงล้างหน้านะแต่ดูเหมือนว่าอีกฝ่ายจะไม่ได้ซีเรียสอะไร
ขอโทษที่ให้รอ
อืมแต่ไม่ใกล้ไปหน่อยเหรอ
<laughs> ก็แบบว่ามีเรื่องจะคุยกับไดจังนี่นา
อะอะไรเล่าพะพูดแบบนี้คนเขาก็กลัวนะ แล้วเรื่องที่ว่านี่คือ
เมื่อวานนายดูสนิทกับ Kanon มากเลยนะหรือนายคิดว่า Kanon ดีกว่าฉันงั้นเหรอ
ตะตื่นอยู่หรอกเหรอ
เขาไม่รู้สินะแล้วคำตอบล่ะคะบอกหน่อยนะคุณพี่ขา <laughs> ตื่นเต้นอย่างนั้นเหรอชอบให้เรียกว่าพี่ชายขนาดนั้นเชียว
อะ อันนั้น มันวิธีที่เธอพูดมากกว่านะ
ถ้านายเลือกฉันล่ะก็จะเรียกให้เต็มที่เลยนะคุณพี่ชายขาน่ะ
มันก็
เดเดี๋ยวก่อนสิคะ Kanon มาขัดจังหวะตลอดเลยนะเธอเนี่ยตั้งแต่เมื่อวานแล้วพี่น่ะไม่แฟร์เลยนะคะเล่นแบบเนี้ยขี้โกงนะอะไรกันน่ะแค่หยอกนิดหน่อยเองอะเธอเองก็ได้ลูบหัวทั้งคืนแล้วไงเพราะฉะนั้นวันนี้ฉันขอหน่อยก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยนี่ ดานนี่เธอรู้ได้ไงไดจังนี่นายบอกเธองั้นเหรอแกล้งหลับเนี่ยนะจะขี้โกงไปถึงไหนนะคะพี่ฉันแค่ไม่อยากเข้าไปกวนก็แค่นั้นอย่ามาพูดอะไรซีสวนนะพี่ชิอองดะคงจะวางแผนใช้ไอ้นั่นเป็นข้ออ้างให้ไดจังยอมไม่ใช่เหรอคะคิดว่าฉันไม่รู้เหรอคะพี่ ไม่ไม่จริงสักหน่อยอะ
เอาจริงก็ Kanon เองก็พูดถูกนะแต่สถานการณ์แบบนี้เงียบไว้น่าจะดีกว่าแฮะ หลังจากนั้นพวกเธอสองคนก็ได้เถียงกันใหญ่ราวกับว่าผมไม่ได้ยืนอยู่ตรงนี้ด้วยเลยฮ่าทั้งทั้งที่สองคนดูสนิทกันแท้แต่และแล้วก็
ถ้าอย่างนั้นพี่ไดกิต้องเป็นคนตัดสินนี่แหละความคิดดีนี่เอาล่ะไดจังนายจะเลือกใครระหว่างฉันกับ Kanon
เดเดี๋ยวทำไมถึงต้องมาเป็นแบบนี้ด้วยล่ะรู้ตัวอีกทีก็ต้องมาตกอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องเลือกใครคนใดคนหนึ่งเข้าให้เสียแล้วเอาจริงๆแบบนี้
รีบรีบ
มันไม่แฟร์เลยนะทั้งสองคนทั้งๆที่สนิทกันจนเรียกผมว่าพี่ชายกันได้แล้วแท้ๆ
เลือกเข้าสิคะใช่แล้วเอาเลือกสิ
ไม่ได้หรอกพวกเราเพิ่งจะได้เจอกันเมื่อวันก่อนเองนะจะมาให้เลือกแบบนี้มันก็ อ่ะนี่ปาเข้าไปกี่โมงแล้วล่ะวันนี้เปิดเทอมแล้วนะรู้ไหมถ้าไม่รีบเตรียมตัวจะสายเอานะ
เดเดี๋ยวสิคะพี่เฮ้ยหนีไปจนได้สงสัยทำเกินไปแล้วสิเราก็พี่ฝืนลุกไอ้นี่นะจะมาพูดแบบนั้นได้ไงกันนะ Kanon
หลังจากผมออกไปสักพักผมก็ยังได้ยินเสียงพวกเธอสองคนเถียงกันอยู่ในห้องไปสักพัก ชิออนกับ Kanon ทั้งสองคนนั้นน่ารักมาก จึงไม่แปลกเลยที่ทั้งสองคนจะกลายเป็นที่ชื่นชอบของคนในโรงเรียนอย่างรวดเร็ว แต่ดูเหมือนว่าไม่ว่ายังไงทั้งสองคนก็ยังอยากจะได้ผมอยู่ดี ต่อจากนี้พวกเธอสองคนก็ได้พยายามเข้ามาจีบผมอยู่เรื่อยๆ แต่ว่าเรื่องนั้นคงต้องไว้เป็นวันอื่นแล้วล่ะ แต่ยังไงก็คงต้องขอบใจพวกเธอทั้งสองคนที่ยกโทษให้ผมที่เดินเข้าไปตอนพวกเธอกำลังเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่แล้วนะ ถึงจะได้ปัญหาอื่นมาแทนก็เถอะนะ แล้วถ้าถามว่าทำไมพวกเธอถึงรักผมมากขนาดนั้นล่ะก็ ก็เป็นเพราะว่าตอนเด็กๆ ผมได้ช่วยพวกเธอออกจากหมาจรจัดกับคนที่มาแกล้งตลอด จนพวกเธอคิดว่าผมนั้นเป็นคนที่ชะตาลิขิตมายังไงล่ะ